อ้าว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิงนะคะ ตอนนี้เราก็จะประดับดอกไม้ใส่บายสีค่ะ
เอาเร็วๆเสร็จประมาณลง
เอาตัวจอมจอมนะเอาใส่นี่ด้วยป้าไทยบ้าน
หึ
ตัวข้างบนเอาใส่ตัว
ไม้ยาว
ไม้ยาว
ใส่ไม้ยาว
เพราะว่าถ้าสั้นเนี่ยมันหลุด
หาเอาไอ้ดอกใหญ่ใส่
ทุกคน search location ลงทางอีกแล้ว
เอา FC หลงแล้วบอก
เอา
มาขามเลย
ใส่ไง location หน่อย
เอามันก็อยู่นี่สิ location เก่าเลยค่ะ
เป็นไล่ใหม่ฮะโอ้
มามาใส่ location มันก็อยู่นี่สิ
คนคนละคนอันนี้เมล่าวไง
มันจะเปื่อย
เดี๋ยวเซอร์เขาโผล่ล่าวเหรอ
เราเอาไปใส่ตู้เย็นเลยย่า
เราว่า โทรศัพท์โผเรามีปัญหา
ถ้าเราทำเสร็จก็เอาไปเข้าตู้ไว้เลย
เซอร์เซอร์เฮเมเล่าวเลย
ถ้าไม่งั้นไม่ได้แล้วจะได้เอาไว้แบบนี้เนาะไปให้บ้าน
อยู่ไหนอยู่ไหนลายเก่าอยู่ไหน ลายเก่าคนไหน
สอ
เอาไปสำรองในตู้เย็นเลย
เพราะว่าถ้าจะให้ใส่เขาก็มานี่ไงเพราะว่า
อืม ตู้เย็นเราเต็มแล้วเราทำไง
วันนี้ได้เยอะนะคะ FC
เราไม่ได้อยู่บ้าน
ค่อยว่านะเราเอา
เพราะว่า
หึ
ถังน้ำแข็งมาไว้ตรงนี้
สอป๊อก
ลายเก่าคนไหน
ดีไหม
อ้าว ก็ได้ถังน้ำแข็งก็
ค้นหา
เพราะว่า
ต้องซื้อน้ำแข็งใส่
เพราะว่าถ้าตู้เย็นมันเต็ม
ปอปลา
ต่อไปเราก็ทำใส่ตู้เย็นก็พอเนาะเต็มแล้วเราก็ไม่ได้
ไม้ตะคูนะนะไม้ คือเลขเจ็ดนะนะ
สปอกนี่บ่
เออสอป๊อก
เพราะว่า ป้าเขาสั่งมาเผื่อไว้
นี่บ่
นี่นะคะ
เออ
FC งามแล้ว
ใช่
งามแล้ว
โอ้คนนี้นะเนี่ย
คนนี้วะ
เออ
นี่ได้แล้วนะคะ
เพราะว่าถ้าเจ้าจะให้ค่อยส่งอยู่นี่มันก็มานี่แล้ว
เนาะ
ปุ๊บปั๊บ
เขาจะมาส่ง โอเค
อ่ะ มา มาที่สอง
โอ้สวยแล้ว
อืม
สวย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 
นี่ตกแต่งแล้วก็งาม
สวยแล้ว
เอามาป้าไทยบ้าน ไม้จิ้มฟันเราน่ะเคยเห็นเป็นกาบอยู่ในถุงมันนี่นะเอาเอาเทออกมาอย่านิ้ง
โอ๊ตจะแจ้งก่อนเออ
เห็นเด้คอยให้เจ้าอยู่เด้ขนาดเป็นกอง
เนี่ยนี่นะเขาใช้
โอน
เห็นอยู่บ่กองนี่เจ้าเป็นกองนี่ไปนะ
เออเป็นกองนี่ละ
จะโอนให้ข่อยก็ก็ได้
เออหั่นน่ะละ
ป้าคอยแล้วบ่เห็น
ครับ ข่อยยังละโอนให้เจ้า
กินเลยแย่งกินแล้วแม่หอมจะแย่งกินแล้วโอ้อันนั้นนะคะโอ้ยนะคะ
อีซีได้ค่ะ
นี่ฤาษียายอุ่นนะคะ
เอากำลังลงคลิปด่วน เบิ่งโอนก่อนกระเทินล่ะ
นี่งามขนาดโอ้โหนั่นนะ
ให้เขาหอดสะก่อนจ้ะ
คุณแม่ อ่า แล้วคุณป้าบอกว่างาม
ให้เขาหอดสะก่อน
เดี๋ยวเราก็ค่อยมีกำลังใจหน่อยนะ
เจ้าเออ
นะป้าชมแล้วว่าสวย
ของก่อน
เออ
ได้แล้ว
ทำไม่ขี้ไล่ก็ต่อแล้วค่ะ
มีแห้งแน่
ทีนี้นี่สบายมากแล้วคุณ
สบายมากเราก็จะได้ทำไม่ได้ไปซื้อแล้ว
ของเราเนาะเออนั่นนะ
ของเราเองแล้ว
นั่นนะโอ้คุณย่าหนิงนะคะเนาะคุณแม่ออฟคุณป้าท้ายบ้านนะ
นู่นแม่อาชีก็ท
เออแม่อาชีก็ทำแม่อาชี
ค่ะ
แม่ อันนี้ศิษย์ยายอุ่นโดยตรงแม่เบนด้วยไหม
ำทำด้วย
ใช่
ทำด้วย
ยายอุ่นมาเต็มเต็มหมดบ้านสี่กอเลย
ใช่ไหม บ้านสีกอ
หมดมาทั้ง
ศิษย์คุณยายอุ่น ฝากความคิดถึงยายด้วยเด้อน้องเบนจ๋า
มาทั้งมาทั้งหมดบ้านสี่กอเลย
ขอบคุณค่ะ
ศิษย์ยายอุ่นทั้งนั้นเลย
ศิษย์ยายอุ่น
ถ้าศิษย์ยายอุ่นไม่มาบ่ทันได้ได้หลายปานนี้
เดี๋ยวยายอุ่นก็มา บางทีแกก็มาพักมาดู
เดี๋ยวยายก็มาใช่ไหม
เออ
แกอยากมาอยู่แล้ว
เอออยากอยากมาใช่ไหม เดี๋ยวอันไปอันนี้ เดี๋ยวน้องเว้น
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวะอันนี้ให้ดูแม่แม่ๆทำก่อนเด้อ
แกจะไปไส
ไปอันนี้
แต่อันนี้
ไปอันนี้
อ่าไม่แต่งตัว
ไปนาทีได้ใส่
ไปอันนี้ไปทำไมนี่
นี่นั่งลงคลิปอยู่ครัวน่ะ
พอจะน้ำมนต์
ให้ทำไง
โอ้ นี่เฮ้ยสวยแล้วทำไมงามขนาด
สวยแล
อยู่
้ว
นี้
เฮือนน่ะเหรอมั้ง
อันนี้ยังไปตามเพื่อเบ้นไปตามไงแม่นบอก
นี่อันอันจอมมันนะเฮาก็เอาอันยาวๆนี่ละใส่ฮึบเลย
เออเบนเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ไปใส่ละ
ไปไปตามแล้ว
นี่ป้าไทยบ้านปุ๊บนี่
เข้าห้องน้ำอยู่เมื่อกี้นี่
ตัวแล้วได้อีกแล้ว
โอ้ย สวยแล้ว
อืมนะคะเอามาทางนี้ยานิง
ว้าวเอาให้เอาไปให้
อืมได้แล้ว
สุดยอดอืม
อ่ะ เราช่วยกันประดับประดาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อืม
ต่อไปก็ซื้อพวงมาลัยมาร้อยนะคะ
ใช่
ซื้อดอกไม้มาร้อยมาลัยนะคะ
เอาถังลง เอาถังมาแช่ไว้เนาะ
ใช่
ใช
แม่มา
่
ทำที่ห้อยพวงมาลัยนำ
แล้ว มัน แม่เปิดอันนี้ออกให้หน่อย มันกินได้
แต่เททิ้งได้น้ำล้นซะ
แม่มันแม่มันฉุกหรือยัง
ถูกแล้ว
เดี๋ยวแม่มันแข็ง
ถูกแล้ว
มันกำลังฉุก
นั่นมันก็คือเขาอยู่ดี
โอ้ยคือเลยอ่ะ อืม
เป่าด้วยนะ
มันก็คือหลาย
เป่าด้วยนะ
บ่คือจังได้
แม่ต้องแรงเลย
เฮ็ดปานนี่บ่คือเขาก็ลอยเลยเนาะพี่น้อง
มันดีดตาน่ะค่อยๆทำ
ยายหนิง ยายหนิงบอกว่าอุ้ยสานั่งทำ
ทำไมเอาตัวนี้เป็นคราบอะไร
อืม
นี่ขนาดมันแห้งยังไม่เหี่ยวเลยดอกไม้มัน
ตัวนี้เหรอ
อืม
เออ
วนเลย
พันนี้น่ะ ทน
อืม
ค่อยๆทำมันดีดตานะ
ไปดูหน่อยพอถึงแล้วบอกพ่อย่าหนิงของค่อยทนมือหนึ่ง
ห้านาที
อ่า
สองนาที
ตัวพี่
แปดนาทีสิบหก
โอ้ช่องแม่ออฟกกอกขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
กดให้หน่อย
มันจะเอาเป็นชั่วโมงเลยบอก
ชั่วโมงครึ่ง
เวลาไปลงแล้วนะ
อืม
ตัดออก
อืมไม่ได้ตัดลงเลย
อืม
ตองหมดเลยบอกเลย
เจ้าเฮ็ดหยัง
ขอสีเฮ็ดมาเฮ็ดอันนี้นั่นมาเฮ็ด
โอ้นี่บ่แพ้ละเฮียนน่ะ
เด้ใบตองตัวนี้เฮ็ดได้อยู่
ไปเฮ็ดเลย
เออ
มา
เฮ็ดลูกมันนะเฮ็ดได้อยู่เฮ็ดลูก
เฮ็ดลูกมัน
เฮียนโลดเจ้าเฮียนเฮ็ดลูกมัน
มาเรียนเหรอ
เออ มาเรียนก่อน
เพราะว่าเขาบ่มาบ่มี
มาเฮน
เขา
คือพ่อ
ไผเฮ็ดให้
บอกว่า
ไปได้เลย
ได้
ทำอย่างนี้ยยกมือไหว้ก่อนมันมีครู
เขาบ่มาบ่มีไผเฮ็ดให้ได้
ไม่งั้นใจเราจะไม่เย็นพอ
เออนั่นแหละคือพ่อ คือพ่อไปได้นะนะแต่กี้
ข้อยสิเข้าได้อี
เออ
มันคือมีพ่อไปได้
ดอกกับแม่ออบน่ะสองคนข้อยเข้าได้อยู่ซุเจ้าเป็นลูกให้
ไม่รู้นะที่ว่าเออยังไม่ว่าเสสางมาอันนั้น
อันนี้ลูกก็แม่นเฮาเข้าก็แม่นเฮาเนาะ
มันไหม้อันนั้นมัน
แม่นอนแค่ไหน
แม่ออบ
ออก
อืม
เจาะแล้วมันออก
บ่มีผู้ใดช่วยเฮามันก็เมื่อย
เอา วันหยุดแล้วแม่ทำไมนอนแค่นี้อย่างเดียว
ให้ซุเจ้าเฮ็ดลูกให้เบ่ได้ว่ายากดอก
อ้าว
แม่บอก
ก็หยุดพรุ่งนี้ก็จะนอนสองวันแล้วก็วันจันทร์ก็ไป
เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นจะไปตลาด
แม่
โรงเรียน
แม่
แกจะไปบ้านนี้เหรอกุดเรือคำเหรอ
รอปิดเทอมก่อน
ใช่
แม่บอกจะแม่จะพาไปแค่นี้ไง
อะมันยังไม่ปิดเทอม
ปิดเทอมอะไร
อือหือ
อ้าวปิดเทอมไม่ได้ไปโรงเรียนไงครูปิดเทอม โรงเรียนปิดเทอมก็ค่อยมานอนหลายวัน
ตัวนี้แค่ไอ้
วันจันทร์ก็ไปโรงเรียน
ไม่ได้ถ่ายอยู่เว้ย
ตัวนี้เนี่ยหน่อย
ถ่ายอยู่
รอปิดเทอมหลายวันก่อน
อืม
อันจอมมันนะนะมันมีแป๊บนะมันมีอ่า
ปะ
เจอป้าหรือเปล่า
ข้างหลังน่ะใบตองข้างหลังน่ะ
อืม
เออ
ก็ไม่เป็นไรเนาะ ได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่ามันดูมัน
เอาอันนั้นมาให้หนูหนูเตรียมหมุดหนูสักเล่มหนึ่ง
ถ่ายเมื่อกี้นี่ค่อยไม่เห็นค่อยเลย
เดี๋ยว
อืม
อืมถ่ายถ่าย
อืม อืมเอาเอาเอา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเรียนเย็บพานบายสีนะคะ
โอเคเนาะยาหนิง
อืมอืมเออโอเคเดี๋ยวตัวนี้
ที่เราไว้ตัวเขาซี่ไว้น่ะตัวย่างนะ
กัน ตัวนี้ก็
อ้อมจอมันยังไม่ได้
ลูกมันน่ะ
อืมเอาเหรอ
แม่มันร้อนเกิ
เอาไว้ก่อน
น
ลูกมัน
เอาไว้มันเย็นก่อน
เออตัวอย่างน่ะ
อยาก
โอ้
ทำนี้บอก
คุณไปเก็บเอา
กิน
เย็นก็เป่าไง
กระมังก่อน
ป่าแล้วมันก็ร้อนอยู่
นี้ก็พันเหรอวะ
เอาก็กระพันละเนาะ
นั่นแล้ว
เออกระพันน่ะนะ
คือแล้วลูก
แล้วตอนที่ดาว
คุณไปเก็บ
มัน
ดาวเรืองออกดอก
มันเบิดบ่
เอานี่เด้เอาสดย่าง
เยอะๆเนาะ
อ่านี่ไปจ้า
นะอย่าเนี่ย
คะ
ตอนดาวเรืองออกดอกเยอะๆเนาะ
ก็เราไม่ได้ทำตอนนั้นน่ะ
เราไม่ทำ
ซื้อมาปลูกใหม่ค่ะ
ซื้อมาปลูกใหม่ก็ไม่สายมันจะเป็นดอกอยู่แล้วเนาะเอามาลงหลุมก็เฮ้ย
ป้าในบ้านเอาเอาใส่จอมา
แล้วก็เราก็เอาไปร้อยมาลัยด้วย
อืม
ตอนนั้นนะเสียดายเนาะดอกใหญ่ใหญ่เนาะโอ้ยงาม
อืม
เราจะได้ไม่ต้องไปเอาทางนอก
เต็มสระเลยเนาะ
ใช่
ต้องสั่งมาว่าตอนนี้นะบอกกี่
สั่ง
ใช
พวง
สั่งทีนี้สั่งมาเลยอันสั่ง
่ เดี๋ยวจะโทรมาว่า วันนี้เอา
ร้อย
ดาวเรือง
พรุ่งนี้เอากี่พวง
ใช่ใช่ใช่
เออ
ตอนนี้ต้องหาจอดนู่นนี่นั่น
แม่ป้อนหน่อยมันร้อน
เออ
โอ้ยกิตโล
แม่ป้อนหน่อยมันร้อน
บายสีก็มีเนาะ
อืม
แม่นี่บอกว่าไงมันร้อนอ่ะ
กินเองกินเองพอแล้ว
นี่มัน มันเดมันร้อน
แม่จันหอมครบแล้วบ่คลิปแล้วนี่เบิงเอามาเบิงนี่นะนี่นะแล้วเบิง
มาทางนี้
กลัวแบบ
โอ้หกนาทีค่ากล้องแล้วก็จีเพ่ละเฮ้ย
อันเฮ้ยอันคลิปเล่าสำบายเนาะมาตั้งไว้ก็ไปโลด
มากับเบิงเฮานี่แล้วเราก็ไปคุยเขาคุณน่ะ
นั่นล่ะ ก็นั่นล่ะคลิปเล่ามันคือสบายแท้โอ้ยเอ็ดคลิปนี้จ้ะ
ค่อยๆกิน ตอนเย็นกินอะไร
อ่าเรียบร้อยแม่ออฟอ้าว
อืมที่หนึ่งแล้วค่ะ
ตอนเย็นจะกินอะไร
โอ้ยแม่
ย่า
เออ
นั่นแหละ
ได้หลายแล้วเนาะเฮ้ย
สวยมากเลย
ไปทางบ้าน
มื้อนี้แห้งได้หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาไปให้ป้าที่บ้าน
เอามาเอามา
ได้หลายแล้วพี่น้องกกอกแล้วมาเฮ็ดนำ
นั่นละมื้อนี้แห้งได้หลาย
กกอกมันเฮ็ดน้ำบ่หลายจังได้
สุดยอดมากเลยเอ้าอันนี้ของคุณแม่
อ่า
กล้องเรามีไหน
นี่
พี่หอมดูสิว่าเห็นค่อยอยู่ไหม
เห็นเห็นเห็นค่อยอยู่ไหม
โอ้ย
เออเห็นค่อยอยู่ไหม
อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย
แต่ละคนแต่ละคนนี่ก็
หันหันไปทางพุ้นแน่
เป็นไปได้ต่างล่ะเนาะ
ฮะแม่
หันเอียงเห็นค่อย
ไปหมดแล้ว
อย่าทำค่อย
อยู่บ่
อย่าทำค่อย
เมื่อวานนี่ไปไปเอากล้องข่อยมื้อนี้เอากล้องเจ้า
พี่จะมาทองแสนงามๆพี่
นี่งามๆอะ
แม่ออบเมื่อวานนี่ไปเอาของข่อยนะมื้อนี้มาเอาของเจ้า
เล่าน่ะบอก
เออ
อ๋อเป็นไปเบิดเนาะ
อันไปถอดของไปอัน อันอันเอาอันแก๊บใส่อันเอาถอดของข่อยออกไหม้
ยะ โอ
โอ้ยจะเสียกล้องเขาไปเฮ็ด
งาม
แม่จันหอมทำเป็นไหมคะ
จังได
ไม่เป็นเลยฝีมือไม่มีเลย
บอก
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ก็พยายามนี่แหละ
ใครจะเป็น
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะเอาตองมาอีกนะ
ก็เรียนวันแรกเลยใช่ไหม
พรุ่งนี้เอาตองมาเลย
เออ
นั่นแม่ที่ยังอยู่ใช่ไหมยังไม่กลับใช่ไหมวันนี้อ๋
เออ
ยังเดี๋ยวก็ค่อยสั่งเขาเนาะเดี๋ยวค่อยจะ
อ
ได้พรุ่งนี้จะพากันทำแล้วค่อยกลับ
สั่ง
เอ
เออแม่ฟาร์ม
ใช่ดีมากเลยอุ้ย
อ
อืม
โอเค
สาธุ
จะได้เยอะๆเอาใส่แช่ตู้เย็นไว้
เราจะได้ไม่ต้องได้อัน ไม่ต้องได้สั่งเพิ่มอีก
อืมถ้าแม่อาชีอยู่ก็ได้เยอะ
นี่เป็นเนี่ยเป็นยังซี่บ่ย่านิงเป็นบ่
นั่นนะเราจะได้เยอะป้าคุณป้าบอกเอาอันโน้นออกมาก่อนแล้วของเราเก็บไว้ก่อนใส่
ทำไมถึงเน็บอย่างนี้
เออ นั่นแหละแช่ตู้เย็นไว้
ตู้ไว้ก่อน
แกบอก
เออ
ไปทางเลอ
งั้นนะให้ใช้ไปก่อนก็จะหมดแล้ว
แม่
ฮะจังสันละ
ล่ะอันนั้นกะ
เน็บไปทางเลอ
เจ้าก็เบิ่ง
แม่สั่งที่ไหนตองนี่
มันนี่เน็บไปทางใดเจ้าก็เบิ่ง
สั่งบ้านนำใกล้นี่แหละ บ้านสรศรี
มันมีตัวแบบให้
อ๋อ
คนมีสวนต้นอันนี้โดย
เจ้าเบิ่งเจ้าพื้นเบิ่งโลด
อาหารบ่เห็น
เฉพาะ
เออเจ้าพื้นเบิ่งโลด
ต้องเอาไปตองกล้วยตานีนะ
กล้วยตานีก่อนนะแม่
จ้าไม่ได้เอากล้วยตองธรรมดา
อันนี้ฉีด
อะไร
เขาขายเขาขายเป็นโล
ได้หรือยังแม่ ใช่ไหมขายเป็นโลเหรอ
มันร้อน
ค่ะ โลละเจ็ดบาท
ผ่านมากเลย
กระสอบหนึ่งกับสามร้อย
พูดอะไรมันร้อน
ผ่านมากเลย
นี่แหละ
พ่อว่าทำไมไม่คิดเอง
สวยงาม
มันร้อน
อันนี้ใบตองเขาก็ปลูกได้อยู่หลังนั่น
ไปพ่อปอนไม่จะแต่งตัว
ปลูกก็ยังว่าท่านได้ใส่
ป่า
เออ
แล้วมันบ่ท่านได้เป็นหยังละเฮิงคุณละของเฮา
ไปไม่จะแต่งตัวเรานะ
ให้มันเย็นก่อน
ก็ดี
ปล่อย
ไปให้พ่อป้อน
ฝีมือจริงๆนะจ๊ะ
ให้ปล่อยให้มันเย็น
อันนี้สะ
ในยายอุ่นเดี๋ยวอัน
ให้อันเดียวก็พอ
แหมยายหนิง
ใส่อันนี้หน่อยนะ
ใส่ไอ้นี่มัน อาการยาว
เดี๋ยวทำอีกพรุ่งนี้ก็ได้หลายเพราะแห้งละมืออื่นนี่
เออวันนี้ก็ได้เยอะมากเลย
เพราะว่าพี่น้องกกอก
ตัวข้างเจ้า
โอ้ได้
เรายัง
ขนาด
เป็นสิบ
ไม่กลับ
ย่ายปลูกปลูกปลูก
แล้วเนาะแม่เนาะ
ๆไหนอ่ะ
โอ้วันพรุ่งนี้แม่อาชีจะมาช่วยทำ
มือข่อยเบิ่งซะก่อน
แม่พ่ออยู่
อีก
แต่นั่นแหละ
อ้าวรถไฟอยู่ไหน
ทำแล้วค่อยกลับว่ะ
เฮ้ย
คิดยายอุ่นหลายคนได้อยู่นี่นะ
ศิไลอุ่นหลายคน
ไปจอดอะไรอยู่ลำมันน่ะ
ขนาดแท้จริงๆเอายายนะเนาะ
คนเป็นอยู่แล้วถ้าไม่พื้นฐานก็ดูออก
อื
เออ
มอ่ะลูก FC มาอีกแล้วนะจ๊ะ FC มาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวเราก็เก็บกวาดซะแล้วนะเฮ้ย
นี่จ้าจ้า FC มาอีกแล้วนี่นะคะ
มันเก็บไว้
นี่พูดนะติดยายอุ่นขนาดแท้นะเนี่ยนี่นะ
ให้ ฮะ
ติดยายอุ่นขนาดแท้
ให้ให้
สุดยอดมากเลยขอบคุณยายมากเด้
บ้านใครมีใบใบมันโรยนะเราก็เอามาทำดอกไม้ได้
อ แม่อาชีขอบคุณ
มันบ่มี
อืม
เราต้องผูกไว้อีกในนี้น่ะ
อืม
ให้มันมีชื่ออย่าง หึไปใส่ไม่ได้
ไปหากล้องย่านบ่เห็นเจ้า
ครบแล้วบ่เอาไปทางเจ้าก็ได้เดินช่องไปกับทางย่านว่าเห็น
ฮัลโหล ไปซ่องเจ้าของรถเนาะ
อืมเดี๋ยวก่อนมันมาเห็น
ก็นั่นละย่านมันบ่เห็นเจ้านั่นละกินหยังเด้มื้อแรกนี่ข่อยโอ้ยตึงท้องไปกินหยังเด้
ตึงท้องบ่
ต้องกินเหรอแกเหมือนป้ากับป้าเนี่ยไม่ไม่กินข้าวเย็นเลย
ไม่กินแล้วเนาะไม่กินก็นอนเลยก็หลับอยู่แล้ว
ใช่ใหม่ๆมันก็แน่นหน่อยแล้วเข้าแล้วเข้ามันก็เคย
หลับอยู่แล้ว แล้วเราชินใช่ไหม อันนี้ก็คุ้มก็ดอซื้อแล้วไปถอดเลยเอาออกก็ได้
โอ้กุ้มแต่เนาะ
วันละสวันละเท่าไหร่นะวันวันละร้อย เศร้าใสมันจะรอดแล้ว
อืม
เราก็มีเคยทางนี้นะโหยมันมันไปที่คือเดียวเนาะ
หืม
ค่อยมีเคยทางนี้น่ะนะ
อีหยัง
กรอนี่เลย
เอาทางไหนก็ได้เขาบอกว่าห้าอีทางขวาก็ได้ แล้วแต่ใครถนัด แต่ว่าให้มันมีคู่สี่อันเนาะแม่แม่
บ่ เอ อค่อยแน่ใส่
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเอาไปอีซ้าย
มันค่อยมีถนัดทางนี้น่ะนะ
เจ้าก็ไปขวาเลย
ขนาดไหนก็เอาไว้ทางนั้นคนเขาเย็บแล้วเขาดูเอง
โอ้ยอันนี้พังละดอกมันบานโพด
อืม
นี่เดี๋ยวจะถ่ายภาพไปอยู่ภาพหนึงตอนที่ทำเสร็จแล้วก็เอาไป
อืมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว สวยแล้วสวยแล
สวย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 สว้ย
ว เสร็จแล้วนะคะ FC นี่นะคะ
พลอยมาล่ะ
คนถ้าลงมาทำแปลงแล้วเหมือนแม่หนิงอะโอ้ยค่อยจะไปทำใบชี
ก็ไปเก็บที่เดิม
อืม
ไว้เขาก็ไปทำนั่นแล้วเนาะก็มันเห็นใบตองกองอายะอยู่
อยากขอเล่น
มันมาหมด
อืม
สิกินใบตองบ่ซะเด้อ
เนาะ เราซื้อเป็นเงินเป็นคำ
ต้องคืนพี่มนต์
อันแหละข้อยก็ขึ้นฮอดใบตองขอยย้านมันเหี่ยวข้อยไปแช่ตู้เย็น
มานั่งไหมลูก
ป้าบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องมาสอบหนึ่งไงเป็นแล้วได้หลายลูกแล้วเออบอกว่า
ไว้ อืม
อันเอาเฮ้อเลยอันนั้นน่ะบอกเงินค่าไปซีกัน
พ่อที่บอกอะอยากได้ตัวนี้มันได้
ผู้ใด ผู้ใด
ทีละวันได้สิ
แม่บ่ทันได้ให้เด้อผู้ใดเป็นผู้ให้
ทำให้ดูทำไมง่าย
นี่ละ
ข้อยบ่จักแล้ว
แต่ทำแรงมันจะพัง
อ้อ ข้อยสิกล้าเว้าแล้วเออ
ค่าใบตองไม่ต้องสีว่าวดอกบ่ยาก
เออเจ้าเว้าเด้อ
แปดนาทียังไม่มา
อุ้ย
อุ้ยตกใจหมด
อุ้ยตกใจมันหมดเยอะบอก
เออ
โอ้ของข้อยก็
สิบนาที
ของข้อยก็เกินละมั้ง เดี๋ยวค่อยไปดูก่อน
เงินก็เอาโลดไปตัดไปลงไปเลย
เอ
ย่าๆไปโลดเนาะ
อย่าวๆไปโลดเนาะ
สวยๆแบบนี้ลงไปโลด
โอ
สวยๆแบบนี้ลงไปเลยปึ๊บ
้ยสวยๆไปเลยเห็นบ่
โอ
โอ้โห
สำเร็จแล้้วศิษย์ยายอุ่น
หมดแล้วบอกประเทศบ้าน
ศิษย์ยายอุ่นสำเร็จแล้ว
นี่ถ้าหมดแล้วก็เราก็เก็บนะคะ
อืม
เออเก็บค่ะ
บอสว่ายังไงบอส
เดี๋ยวไหนว่าไง
โอ้
สวยสวยสวย
ผ่านไหม
ยผ่านไหมบอส
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่าน
เย
ผ่านผ่าน
สูง
้
ไหนดูดิ
นี่
ตัวผ่านผ่านผ่านทำไมมันสูงเท่ากันอ่ะ
ผ่านเย่ ฮะ
มันนี่มันอยู่ขึ้นที่ตอง
อะไร
อ่า
ตองมันสั้น
ตองสั้นทองยาว
อ๋อตองนั้นน่ะตองมันเหลือสุดท้ายเหลือสั้นแล้วก็เอาคู่นั้น
อันนี้ก็แล้วก็เอาคู่นี้ละนี่บอสนี่มันเท่ากันนี่แล้วก็เลือกเอา
เออเออ
อืม
สวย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 
เลือกอันที่มันสูงเท่ากันเนาะ
นี่อันนี้ก็สูงเท่ากันนี่ก็มาคู่กับอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็คู่กับอัน
เออ
อันนี้ก็คู่กับอันนี้
นี้
อันนี้ก็คู่กับอันนั้น
เอ้ยนี่โอ้มัน
เอ
ล่ะ
ได้คู่กันเลยเห็นไหม
อ่ะ พอดีเด้
อ
แจ๋วเลยสวยเลยอ่ะ
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ยกไปขึ้นเวทีเหรอ
ผ่านเลย
ฮะ
ผ่านเลย
ยกไปแช่ตู้เย็น
เอาไปใช้ตู้เย็นแล้ว ไปสีด
เออ
ยกไปสี่
เอาปิดสวิต
นี่เราผ่านแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวพี่หน่อย
สุดยอดนะคะ เราผ่านกันแล้วนะคะ
นี่คือฝึกนะคะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่ช่องแม่หลงครับโอ้ใบสีสวยมากครับฝีมือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ศิษย์ยายอุ่นผ่านแล้วค่ะ
สวของเรา FC ครับนะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหใบสีนะทำเองนะครับ